ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ พบกับสวนเขียวหมื่นปีเช่นเดิมครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับ ต้นขนุนป่า นะครับ ทางภาคใต้เรียกขนุนปาน บ้านผมอุบลเรียกบักหมี่ปลา มีหลายชื่อนะครับ ขนุนป่านะครับเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตมากๆครับพี่น้อง ความสูงนี่อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ ขนุนป่าลูกจะเล็กนะครับแต่กลมอ่าลูกเล็กแต่กลม มีผิวมีหนามอ่า มีแหลมๆเหมือนขนุนนั่นแหละครับแต่ว่าจะกลมแต่ลูกเล็ก ต้นนี้อายุสิบเอ็ดปีนะครับผมปลูกเองอ่านี่ครับเพราะว่าชอบนะครับเห็นต้นไม้ ต้นนี้แล้วโอ้โหต้นแม่เขานี่ใหญ่โตมากนะครับก็เลยเก็บ เม็ด ลูกสุกเขานะครับมาเพาะแล้วก็ปลูกอ่าผ่านไปสิบเอ็ดปีครับผม ข้างล่างเริ่มมีภูพรบ้างแล้วนะครับนี่ครับ เล็กน้อยนะครับนี่คือรากของเขานะครับ เป็นต้นไม้ที่โตเร็วเหมือนกันนะครับอ่า เนื้อไม้อาจจะอาจจะเป็นไม้ที่ไม่ใช่เนื้อแข็ง นะครับแต่ว่า ก็ มีสีที่สวย สีเหลืองอ่าสีเหลืองทอง นะครับก็เลยเอามาปลูกอนุรักษ์เอาไว้นี่ครับมาวันนี้ก็เติบโตสวยงามมากนะครับ โอ้โหนี่ครับ มีลวดลาย เห็นไหมครับ ลูกขนุนป่าก็กินได้นะครับพี่น้องแต่อาจจะรสชาติอาจจะไม่ ไม่ ไม่อร่อยมากนักอาจจะเปรี้ยวอมหวานนะครับ แต่ว่าก็เป็นอาหารให้กับสัตว์ได้นะครับพวกกระรอกกระแตค้างคาวนก พวกกวางอะไรพวกนี้ได้นะครับได้เลย นี่ครับแต่ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นไม้ที่ใหญ่มากนะครับใหญ่โตมากๆซึ่งผมที่สวนเขียวหมื่นปีก็เอามาปลูกน่าจะร่วมเป็นสิบต้นได้นะครับในอยู่ในบริเวณนี้ ก็เป็นต้นไม้ที่ ค่อนข้างจะหาได้ยากอยู่นะครับไม่ได้พบอยู่ทั่วไปก็จะมีเฉพาะเป็นถิ่นๆ เป็นบางพื้นที่ไปนะครับ แต่ว่าเท่าที่ ผมเดินทาง ไปส่งต้นไม้ตามจังหวัดต่างๆก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับต้นขนุนป่า ฉะนั้นก็อยากจะให้พี่น้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ นะครับ อ่าถ้า พี่น้องที่สนใจนะครับก็ปลูกได้นะครับปลูกได้ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับ ช่วยเสริมหนุน ชีวิตนะครับ เพราะว่าต้นขนุนนี่เป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ แล้วก็เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักกับต้นขนุนป่า ขนุนปาน ปักมี่ป่าเป็นชื่ออันเดียวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นต้นไม้อะไรนะครับ พี่น้องก็คอยติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะฮะ ที่ให้กำลังใจนะครับผม สวนเขียวหมื่นปีนะครับ ก็จะพยายาม ทำคลิป เกี่ยวกับต้นไม้ประเภทต่างๆนะครับ รวบรวมเอาไว้เผื่อพี่น้องที่เป็นสายเดียวกันคอเดียวกัน หรือหัวใจเดียวกันนะครับ ก็จะได้เข้ามา ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ พี่น้องที่มีคอมเมนต์ด้านประโยชน์ด้านอะไรต่างๆ ก็เข้ามาเม้นได้นะครับ ยินดีมากนะครับผม ขอบคุณครับ